สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอ หลวงพ่อเดิมก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีมา2เล่มนะครับ2เล่มแบบเดียวกันนะครับความยาวเท่ากัน ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับ เป็นมีดทรงเดียวกันนะครับ น่าจะรุ่นเดียวกันด้วยนะครับ ความยาวนะครับฝักรวมด้ามอยู่ที่6นิ้วครึ่งนะครับผม เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับผม ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถาม เช่าบูชาได้นะครับผม ราคาไม่สูงนะครับ ต่อได้ที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ จะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ฝักรัดด้วยเชือกนะครับผม เชือกโบราณนะครับดูรอยแห้งของไม้นะครับ รอยยุบรอยแห้งของไม้เป็นมีดทรงอิโต้นะครับทั้งสองเล่ม เก่าเก็บเข้มขลังนะครับผ่านการดูแลรักษามาอย่างดีนะครับผม ท่านใดสนใจอยากมีไว้ ตัวติดรถติดบ้านนะครับเดินทางไปไหนค่ำกลางคืนเดินทางนอกสถานที่นะครับ แคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับขั้นใส่นะครับผมความยาวฝักลมด้ามอยู่ที่6นิ้วครึ่งนะครับ ทรงอิโต้นะครับผม อักขระพระคาถานะครับผม สลักเป็นรูปช้างโบราณนะครับ ความยาว ของใบมีดนะครับอยู่ที่3นิ้ว เกือบ3นิ้วครึ่งนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ รอยตอกนะครับ รูปช้างโบราณนะครับผม ดูข้างนะครับ แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม ครับ ด้านนี้นะครับ รอยตอกนะครับผม นี่เป็นยันนะครับพระเจ้าหาพระองค์นะครับผม นะโมพุทธายะนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับผม มีดสวยงามนะครับ ได้สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม เล่มนี้เช่นกันนะครับ แต่ฝักเขาจะรัดฝาย2เปาะนะครับ เล่มแรกรับ3เปาะนะครับ นี่นะครับ ความยาว ฝักลมด้ามอยู่ที่6 นิ้วครึ่งนะครับผม เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้มงคลพุทธคุณในตัวนะครับผม กันรัด ด้ามมันเป็นโลหะนะครับ ดูครับดูความแห้งของไม้นะครับ เบา ตัดรัดพกพาง่ายครับใส่ถุงสะพาย ย่ามสะพายไหลไปได้นะครับผม เหมือนกันนะครับ ใบมีดก็อยู่ที่3 นิ้วเกือบครึ่งนะครับ3 นิ้วครึ่ง ได้ตอกเซาะเป็นรูปช้างโบราณนะครับผม ข้างแน่น นะครับไม่โยกไม่คอนะครับ นะครับ เหมือนกันทั้งสองเล่มเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เช่าบูชานะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับ 0610591663 นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ